และเดินทางมาสู่มณฑลพิธีของวัดทางมาถึงยังมณฑลพิธีห้าของพิธีการ นะครับเดี๋ยวเอากันว่ารวบรัดเวลามาอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ที่มีรายนามซึ่งข้าจะได้ประกาศรายนาม ในช่วงเวลาสักเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะพระเดชพระคุณ ท่านพระอาจารย์พระมหาชนนาที บัณฑิโตท่านผู้ช่วยเจ้าท่านอาจารย์สุนทรธนปาโลหน้าวางไม้มงคลจุฬามณีนะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีน้ำเป็นบ่อเกิดของทรัพย์สมบัติทั้งปวงนะน้ำเป็นบ่อเกิดของทรัพย์สินทั้งปวง ฉะนั้นในส่วนมงคลตรงนี้ญาติโยมขอให้มีชีวิตยังไม่ปิดนะยังไม่ปิดของบุญ ครับ ครับถวายการต้อนรับครับหลวงพ่อ พูดหรือกล่าวก็จะมีสองจบก็คือทานยักษ์กับทานพระ นี่ทานยักษ์ก็คือยักษ์พูดยักษ์กล่าวขับไล่สิ่งนี้แต่เรากลัวโควิดนะโยมตอนนี้เนี่ยญาติโยมหลายท่านนะ
บอกมากระโดดไปข้างหน้า ชีวิตมันจะได้ก้าวไปคือว่าเอาละนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ทำการวางไม้มงคลนะโยมไม้มงคลทั้งเก้าตัง ไหนมีชีวิตรุ่งโรจน์โชติช่วงให้กับแผ่นยันดวงท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ เดี๋ยวเมื่อหลวงพ่อ การอยู่ที่ไหนนี่บอกเลยนะครับพ่อครับนะตอนนี้ญาติโยมส่งใจมายังศูนย์กลางพิธีนะครับ ทุกจุด ประเคนไว้ก่อนครับ นะครับที่วิหารบูรพาจารย์วัดแหลมแพครับ สร้างเพื่อ น้อมระลึกนึกถึงนะครับอาจารย์นนท์จะโยมได้ นะกระจายไปปฏิบัตินะซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักท่านในภาคสีแดง แต่ท้าวเวสสุวรรณนั้นท่านขอขอบคุณและอนุโมทนา ว่าเสียงดังนาศีลว่าตามอาตมภาพเลยนะ อิมินาสการเรนะ ไม่ดังไม่รวยทางนาสการี อิมินาสการชาวโลกแล้ว ว่าเป็นมงคล ของถวย ขอน้อมนมัสการ ซึ่งพระพุทธเจ้า พระองค์นั้น อาถาแห่งมหามงคล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนมัสการเสียงกล่าว สุปฏิปันโนภควะโตสาวกญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้อาราธนาศีลนะจ๊ะนะจับสายศีลไว้ด้วยโพกศีรษะเนอะถือไว้เฉยๆอ่ะเดี๋ยวตั้งอานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะติสรณมา ครับหลวงพ่อครับบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลและญาติโยมทุกท่านภาวนา
เราใช้คาถาคุณพ่อสมเด็จ ธงชัยว่ามะอาอุมะอาอุมะปัญนะพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะโมพุทธายะเธอพระท้าวเวสสุวรรณ เข้ากับตนเป็นตน รวยไม่รวย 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 ดีหรือไม่ดีหรือไม่ดี สาธุ ทักขิณาวัตรลูกเอาค่อยๆใจเย็น พอต้องรู้ รับเพลินมาพ่อเจ้าวาดที่คนนี้พ่อเจ้าวาด แม่สำรอง พ่อเออ แม่แม่น้อง คุณแสน น้องแม่ ก็ได้นานหรือหลังหรือหลังที่จะบูชาเนาะเอออยู่ในท่านเบอร์ แม่เบอร์มาที่ อะไรใช่ไหมเออจากการดอมและอีกท่านหนึ่งที่เมื่อกี้ รวยไม่รวย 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 สาธุ พระคุ้มครองเทวดารักษาเนาะ เป็นบารมี
ท้าวเวสสุวรรณ ดังสถานฟ้ารีเวสสุวรรณนะสามภาค สูงทอง นะของเทียบท่าของที่เป็น นะครับ กองหลวงพ่อด้วยนะฮะ ประจุยอดเกตยอดเสียนแล้วนะครับ มะอาปุกรวยมะอาปุกดังมีสตังเข้ามาเทมาผู้คนไหลมาเทมานะชาลีติยงสาธุดังๆสามครั้งสาธุสา ธุสาธุอนุโมทามิ เปิดเนตรคุณโยมนะคิด ให้มีดั่งใจนึกให้มีแบงค์พันกันเป็นปึกเป็นปึกเป็นปึกอย่างนี้นะ พร้อมกับท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเดี๋ยวได้ถวายพวงมาลาแม่ท่านเจ้าภาพผู้น่ารักนะท่านพลตำรวจตรีเทิดศักดิ์นะคุณโยมณี ผ่านพุทธศิลป์พุทธคุณสร้างวัด สาธุนะครับ และจะเข้าสู่พิธี สาธุครับกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ใหม่ยุคลเป็นต้นเป็นประธานในพิธีการประกอบกิจพิธี ตอนตัวแทนของพี่น้องประชาชนพ่อใจบุญแม่ใจกุศล เศรษฐีสร้างศรัทธาบารมี โดย การร่วมเป็นเจ้าภาพ หลวงพ่อแป๊ะพร้อมด้วยครูบาอาจารย์คาถามหามงคล ไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเจริญพรท่าน
รวะนาคหเน เทวตุมสเมยังคกันทพนาคา ทุสัพเพค พระเจ้าขออัญเชิญภูเทพพยดามาประจรสวรรค์กาเมยุนิกามภพอันจังหวัดวงจรุเมเทพพยดาพยดาเจ้าอยู่ในห่วงมหันนกสิงห์ขอนเกตทุกคนทอนเขาจันตริเกเทพพยดาเจ้าธรรมัสสวนกาโลตาธรรมัสสวนกาโลของเขตเขาจักรวาลจงเสด็จมาสโมสรอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีในการประกอบสถิตประทับเป็นการถาวรเทพพยดาเจ้าทั้งปวงเทพพยดาพุทธศาสปดาพิสเลิกในภูมิโลกนี้เสด็จลงมาประทานเลิกอันเป็นมงคลชัยแลน้องกาละบัดนี้เถิด สิงสถิตในอุตราทิศสุดเขตขอบเขาจักกาลิยะตถาคโตพระสัพพัญญูตัสสรู้จบมารสงบนิ่งแล้วกองอุปัตวะอันความพ้นภัยพานเทนาสิทธิลาภะนิรันตรังลาทุเสรุขาใจเตนาสัพพสิทธิภะวันตุเตขอสัพพรจงประสิทธิ์
โสโคโนภะคะวาอุเบกขาอุปปารมิสัมปันโนเนสังภะคะวาอุเบกขาปรมาตปารมิสัมปันโนเนสัสยาโสโค โนเนสัสยาโสโค ภะคะวันโนเนสัสยาโสโคโนภะคะวาสมติสัมมา มิสั โน
ดังกพลนานุรักษ์พันตุจบในการครั้งนี้ให้ประสบความสวัสดีนี้ราโรคเจริญสุขนะโส นะ
โนเนสัสยาโสโน ภะคะวะโต จะปังโสโน ภะคะวะตมิสังปะปะนะปะระมิสัมปันโนเนสัสยาโส โนเนสัสยาโส